สวัสดีครับ มาอยู่กับเซลล์ปิ๊งนะครับ ยามเย็นนี้นะครับ อัปเดตนะครับ สต็อกล่าสุดนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ วันนี้นะครับเซลล์ปิ๊งพาชมรถที่สั่งแต่งนะครับ พร้อมส่งมอบนะครับ ในล็อตกลางเดือนที่ลงมานี้นะครับ ยินดีกับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้รถกันในเดือนในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้รับรถนะครับโปรดอดใจรออีกนิดเดียวนะครับ รถกำลังทยอยลงมา อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นน่าจะเป็น รู้สึกว่าอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของปลายเดือน ก่อนปลายเดือนจะมีเซอร์ไพรส์รถลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อาจจะถึงคิวลูกค้า วันนี้จะพามาดูสต็อกนะครับ สั่งแต่งรถลงมา จะมีสีเทานมสีขาวที่มาเยอะนะครับ สีอื่นก็ห้าหกคันนะครับ ปะปลายไปพามาอัปเดตครับ สต็อกลงนี้รถแต่งรอส่งมอบนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับ สีเทานมเยอะหน่อยรถสีเทานมลงเยอะนะครับ กลางเดือนลงมาสิบห้าคัน สีอื่นอย่างสีอื่นอย่างละห้าหกคันตอนที่กำลังเรียงนะครับ เรียงรถรอส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เซลล์ปิ๊งพาอัปเดตสต็อกครับ เจ เจ็ด นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ รถมีพร้อมรับนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้บริการครับ